ลดเหลือ6ตอนนี้ลดเหลือ2 ชั่วโมงครั้ง แล้วก็ มันไม่อยากจะ ผมไม่อยากจะอธิบายอะไรเยอะ ขอบอกว่าไม่เหมือนเดิมกันแล้วกัน ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราสอนกันไม่ใช่เหรอ ถ้ามันทรมาน หรือเจ็บปวด ก็ขออัลลอฮ์เอาเข้าไป แต่ถ้ามันหาย ก็ขอให้หาย วันนี้ผมกอดอาจารย์ฟริด ผมร้อง เขาร้อง เขาบอกผมว่า ครูจู ถ้าอาจารย์มา เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่เราก็ร้องไห้ด้วยกัน นี่คือ อัปเดตล่าสุดแต่ผมคงจะไม่เจาะลึกรายละเอียดอะไรไปมากกว่านี้ ก็ขอดุอาเราสอนนี่ ใช่ไหม กอดอก็ดัรอัลลอฮ์กำหนดเรามีหน้าที่ขอ ส่วนเรื่องหายไม่หาย ถ้าว่าการเสียชีวิตเป็นการดีที่ไม่ต้องทรมาน ก็ให้อัลลอฮ์ เอาไป แต่ถ้ามันจะหาย อัลฮัมดุลิลละห์ เข้าใจตามนี้นะ ผมคงไม่พูดอะไรเยอะละ นี่เป็นการ อัปเดตล่าสุด ไม่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเสียง ร่างกาย หลายๆอย่างเขาไม่เหมือนเดิมผมพูดอย่างเนี้ย เสียงก็ไม่เหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนเดิม สบัดอดทนไว้พี่น้องครับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดอัลลอฮ์เอาไหม อัลลอฮ์เก็บชีวิตไหม เก็บแล้วใคร เข้าใจยัง พอเราคิดตรงนี้ได้อัลฮัมดุลิลลาห์ ใช่ไหม คนที่ประเสริฐที่สุดในโลกที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ยังเอาชีวิตเขาเลย แล้วนับภาษาอะไรกับอาจารย์ฟริดคนยุคหลัง 1,400 กว่าปี มีทั้งคนเกลียดคนด่า นั่นมันเรื่องของคน นะ เวลาผมพูดผมก็อดที่จะน้ำตาไหลไม่ได้พยายามที่จะ ใจแข็งนะแต่ว่ามันนึกถึงภาพที่ คือพี่น้องกับผมเคยอยู่กับเขาอะ ไปไหนด้วยกันมีปัญหาช่วยกัน ขึ้นเครื่องบินนั่งด้วยกันบรรยายด้วยกันไปอยู่กันในรีสอร์ท2คนในสวนปาล์มนั่งงง ตอนไปใหม่ๆมองไปมืดตึ๊บ เฮ้ยพาผมอยู่ในป่านะเฮ้ยอาจารย์ ยังไงกันแล้วเนี่ยเฮ้ยเราเนี่ย เมื่อประมาณสัก น่าจะเกือบ20 ปีที่แล้วแล้วมั้ง ไปนั่งงงกันฝนก็ตกหิวก็หิวเฮ้ยแล้วไหนเจ้าภาพมันอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย จนคนก็มาเยี่ยมว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วมาอยู่กันอย่างนี้เฮ้ยใครมาลอบฆ่าตายหากันทั้งคู่เลยเนี่ย ปากดีกันทั้งคู่ ไปไปไปย้ายอ่ะคือผมชนกับเขามาเยอะวันหนึ่งที่เวลาไม่มี แต่เราก็ต้องยอมรับนี่คือกอดอกอดัรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดนะครับ คนมันต้องจากไปแต่ถามว่าซุนนะห์มันจะจากเราไปไหม ซุนนะห์จะอยู่กับเรา ยันวันกิยามะห์ มันอยู่ที่เราอ่ะ มันอยู่ที่เราว่าจะยึดซุนนะห์กันได้มากน้อยแค่ไหน อ่ะเราเริ่มเรียนดีกว่า